สวัสดีครับ วันนี้เราพาชมรถตู้สายครอบครัว Majesty กันนะฮะ ว่าคันนี้จัดอะไรไปบ้างนะฮะ เริ่มจากอย่างแรกนะฮะ นี่ไฟตัดหมอกตรงรุ่น Majesty มาแล้วนะฮะ ตัวนี้จะเปลี่ยนได้3สีนะฮะ ก็เป็นรุ่นที่เรียกกันว่าสว่างตาแตกนะฮะ ถัดมานะครับ ลูกค้าได้สั่งจองล้อ BC forged ไปนะฮะ ก็สั่งตัดไปประมาณ 2 เดือนนะฮะ ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวล้อมีขนาดหน้า 9 นิ้วนะครับ หลัง 9 นิ้วครึ่งนะฮะ เป็นรุ่น MLE 81 นะฮะ สั่งตัดมาเป็น 6 รู 130 ตรงรุ่นนะฮะ จับคู่กับยาง 245 45 20 ตัว Process Sport ตัว Comfort นะฮะ แล้วก็ส่วนช่วงล่างนะครับ คันนี้จะใช้เป็นตัว H-Drive S Spec นะฮะทางเรากดลงมาหน้าประมาณ 3 เซนนะฮะ หลังลงมาประมาณ 5 เซนครึ่งนะฮะ ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะฮะ ช่วงล่างตัว H-Drive ค่อนข้างนุ่มนะฮะ แล้วก็อาการเวียนหัวหายไปนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่ขับตัวนี้อยู่นะฮะ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ